สวัสดีครับ อู่สีช่างกรเพชรเกษม 91 ซอยลุงว่าน อ้อมน้อย สมุทรสาคร 0949382613 อ่ะ อันนี้ก็มาชัดเจนอีกงานคันหนึ่งคือกันครับ แลกเกอร์นกแก้วฟรีเป็นเทาดำครับ เป็นเทาดำ ช่วงนี้งานก็เริ่มไล่เร็วขึ้นแน่แล้วเด้อครับ ฝนบ่ตกละ บ่ตกมา 2 มื้อ แต่ว่าตกมาเป็น 2 อาทิตย์เลย เขาก็สิได้หยุด เขาก็สิได้เฮ็ดงานดี คันนี้เป็นแลกเกอร์นกแก้วฟรีตามข้อตกลงนะครับเด้อ คันนี้รถซ้ำที่ผมบอกกันละ รถบ้าน แต่ว่าซ้ำหนักเลย คันนี้สนิมเบิดคันทุกจุด ที่บ่มีเบิดคัน บ่มีสนิมอยู่บานเดียวก็คือชิ้นนี้บ่มีสนิม เพราะว่ารถมันเคยอุบัติเหตุมาแล้วก็เขาเปลี่ยนประตูบานนี้มา เม็ดอาร์คเม็ดหยังเจ้าของเก่าเขาบ่ได้เฮ็ดมาให้เด้อ อันนี้ผมมาไล่เฮ็ดให้ เห็นบ่นี่ เม็ดอาร์คนี่ ผมมาไล่เฮ็ดให้เบิดเลยครับนี่ เห็นบ่นี่ คนก่อนหน้าเขาบ่ได้เฮ็ดให้เด้อ อันนี้ผมมาไล่เฮ็ดให้ ระบบงานแต่ละหม่องแต่ละอู่บ่คือกันนะครับ แล้วลางเทื่อก็อย่าไปเปรียบเทียบกันหลาย ต้นทุนแต่ละอู่บ่คือกัน ค่าที่ค่าเช่า ลางเทื่ออู่ผมก็สิอาจสิฟังเบิ่งแพงแหน่จักหน่อย ค่าเช่าที่ค่าหยังผมก็เดือนเป็น 3-4 หมื่นล่ะครับ ค่าน้ำค่าไฟ ก็ต้องมาคิดเฉลี่ย แต่ว่าอันนี้แลกเกอร์นกแก้วฟรีตามข้อตกลงกับคันนี้เลย อ่ะ อยากได้ฟรีก็แอดไลน์หรือว่าส่งภาพรอยตำหนิชัดรอบคันมาตีราคาได้ เดี๋ยวผมสิตีราคาไปให้แล้วก็สิแจ้งรายละเอียดว่าอยากได้ฟรีน่ะต้องเฮ็ดจั่งใด โอเคครับผม สวัสดีครับ